โอเคเกมเริ่มขึ้นแล้ว
โอเคเกมเริ่มแล้วดูเกมกันดีกว่าครับเขารู้นะ
เขา เขารู้เขารู้ เขารู้
ว่าเราจะทำอะไร
ใช่ เอาสวัสดีคุณหมวยยกล้อด้วยนะครับผม
สวัสดีครับนะครับสวัสดีค่ะวันนี้มาน่ารักจังเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนรูป Facebook อีกแล้วนะ เออ ไม่ทันจะแกล้งพี่กิมจิซะหน่อยนะฮะโอเคนะครับ นี่ มาแล้วจ้าอ่ะ IRONME เจอ NightEagle นะครับเกมแรก NightEagle นะครับชนะไปก่อนนี่ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเอ้ยตื้อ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 เนี่ย
อะไรครับอ๋อนั่นมัน Hotel California ครับครับผม
ครับ NightEagle นะฮะ
ใช่ Eagle อย่างเดียวครับดี Eagle
เราเติมให้ฮะ
โอเค ฮะ
The Night Eagle นะอายูรอนแมนมีรถถังดังต่อไปนี้ครับ
ครับผม
ทีสามสองสามคัน เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าสิบสองคันแล้วก็ ทีหนึ่งสองคันในงาน NightEagle นะครับมี เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าสิบสองคันครับ ทีสามสองสองคันแล้วก็ เอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหนึ่งคันครับ นะ นะครับ สวัสดีคุณหอยขมด้วยแล้วแข่งกันหนึ่งทุ่มนะครับคุณหอยขมนะครับ เวลาเดิมครับคุณหอยขมครับถ้าฟังอยู่เราแข่งกันหนึ่งทุ่มตรงครับนะ
หนึ่งทุ่มครับ สิบเก้านาฬิกาครับผม
นะครับวันอังคารพฤหัสอังคารพุธพฤหัสสามวันนะครับ
ใช่ฮะตรงนี้เป็นทาง NightEagle ที่พังไปก่อนครับไม่ใช่ทีหนึ่งด้วยนะรถถัง
ครับ
ดังอะไรเอ่ยครับมองมองไม่เห็นครับ เอ็ม เอ็กซ์ ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าศูนย์ใช่ไหมฮะแล้วก็พังไปหนึ่งคันครับ
แล้วก็ระเบิดครับนะครับเข้าไปสู่สวงสวรรค์แล้วครับ
ครับผมโอ้โหเหมือนจะยาวครับเกมนี้เหมือนจะยาวนะ
NightEagle ฮะ ผมยังไม่ได้ส่งเมลเลยนะเดี๋ยวงานเข้านะครับผม
ครับ อีกแล้วเหรอครับ
ผมส่งเมลกันดีกว่า
เดี๋ยวเราจะไม่ได้อ่ะส่วนที่เราต้องได้นะครับ
อะไรฮะ
ก็ เราจะโดนด่า
นะฮะมันคืออะไรฮะแต่ผมกลัวคนโดนด่าอย่างเดียวฮะ ผมไม่เคยกลัวเลยครับเกลียดส่งครับไม่อยากโดนด่าไปนะ
ผมโดนคุณแกล้งเห็นไหมดูดิ
นะครับ
สเกลผมผิดเลยวาดไม่ใช่สเกลอะ รูปร่างนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมวาดอ่ะ คนเอาไว้หนึ่งคนครับเป็น
ใครรวยครับขยันแล้วรวยแบบนี้ใครรวยครับคุณกะทิครับใครรวยครับนะครับ
คน ขยันรวยแล้วแบบนี้
นะสกิรวยเหรอ
ใครรวยฮะ
อ่านะครับ
เออเซ
และด้านหน้าครับยูรอนแมนตอนนี้มาแล้วนะฮะ
เซ่ครับใครรวยครับ
ครับนั่นสี่นะครับ
ครับหอยขมรวยนะฮะคนไหนขมรวยครับ
เออ คุณไอคมนั่นเองนะครับ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยโอ้โหรวยตายครับ
ครับ
ว่าแต่ใครรวยนะ
นะฮะ แล้วใครล่ะ
แล้วโอ้โหเนี่ยครับเป็นทาง ทีม yoe IRONME ครับที่อยู่บนรางรถไฟอยู่ตรงกลางฮะ NightEagle ก็อยู่ตรงกลางรางรถไฟเช่นกันครับแต่ว่าอยู่ตรงฐานตัวเองครับแล้วโอ้โหไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะหลังจากที่เห็นเข้ามาไกลๆก็ได้แต่ถอยครับทาง NightEagle นะแต่ว่า
แล้วถอยทำไมครับ
ถอยทำไมครับมันสุดทางแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
คิดเหมือนกันนะครับทำไมไม่ส่งแต่เช้าครับ
สุดท้ายความรักมันจึงจบเพลงนี้ของเพลงใครนะ
แต่วันนี้รอดน่ารอดครับเพราะวันนี้ไปอีเวนต์มาใช่ไหม
นะ ครับ
น่าจะรอดแหละ
ตอบทุกคนนะฮะเอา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 สุกี้ภาคไว้ดิ
โอ
นะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่
้ครับผม ยี่ห้ายี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดครับผม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ใช่ฮะ ที จี พี แอล หนึ่งครับผมและตรงนี้ครับ
นะครับ เสียงไปไหนฮะก็เปิดเสียงดีครับ
มีการ มีการยิงตรงนี้ฮะแล้วเสียงไปไหนครับลำโพงคุณมีปัญหาแล้วล่ะฮะ
ครับ
แล้วนี่ครับโอ้โหมา
ถ้าลำโพงคุณมีปัญหาก็เราไม่ได้เปิดใหม่นะ
ไม่ใช่ เขาได้เปิดไหมเปิด
นะครับเราก็คิดว่าเราเปิดไหมล่ะนะฮะ
เปิด โอ้ไม่ได้เปิด
เรายังไม่ได้ปิดซีนเลยเลยครับนะ
คือเราไม่ได้เปิดแต่แรกเลยหรือเปล่าใช่ไหม
นะ แล้วเขาจะได้ยินได้อย่างไรนะ
เสียงไปหาครับผมเสียงไปหาครับผมเสียงไปไหนครับ
เสียงไปหาครับ
เสียงไปไหนนะฮะแล้วเป็นทาง yoe IRONME ครับที่บุกขึ้นไปหา NightEagle ตรงๆเลยฮะทางรถไฟไม่สนใจอะไรแล้วฮะแล้วนี้ครับมีการยิงกันในหมู่บ้านครับผมโอ้
ชื่ออะไรนะ
ชาวบ้านแตกตื่นครับอ๋องครับผมเอ้ย เขาคือใครครับ
คาซุกิ
อ๋อครับผม
ผมลืมนะ
ครับผม
โอเคนะครับชื่ออ๋องใช่จริงใช่ไหม
แล้วก็ เวลาด้วยเวลาด้วยครับผมแล้วตรงนี้ครับเป็นทาง
เออลืม
IRONME ที่พังไปหนึ่งคันครับตอนนี้เหลือแค่ทีหนึ่งสองคันแล้วก็ทีสามสองหนึ่งคันเท่านั้นฮะกับกันกับโยอ่ากับกันกับ
ก็
NightEagle ครับที่ full team ครับผมแล้วนี่ฮะโอ้โหโดนล้อมไว้หมดแล้วครับพยายามจะส่งคนไป cap ฐานแต่ว่ามันไม่ทันหรอกพ่อเอ้ย ไปแพ้ครับเป็นทาง
นะครับ
NightEagle ได้ไปสองต่อศูนย์ครับ อะไรครับนี่
เออเออกดผิด ก๊อปมาหมดครับนะเปลี่ยนแค่ชื่อแล้วแค่นั้น <laughs>